ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยนะพี่น้องเด้อของพ่อเซียนอุดร ครับพ่อเพิ่นปล่อยมาต่องวดนะพี่น้อง แต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ หรือจังใดพ่อแต้มก็บ่ได้เบิ่ง ครับบ่ได้ส่งมานะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับพ่อแต้มก็บ่ได้ลง ครับแต่ว่างวดนี้มาแล้วพี่น้องต่องวดเลยนะพี่น้องเนาะ ครับวันที่1เนาะพี่น้อง1ธันวาคม2568ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง461 252ครับเลขล่างก็ออก22เนาะพี่น้อง เอาเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ655หน้าครั้งที่2 389ท้ายครั้งที่1 137ท้ายครั้งที่2 995นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้มาล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทย ครับพ่อเซียนอุดรนะครับ ล่างพี่น้อง ล่างวิ่ง 5ตัวเดียวนะครับ 5ตัวเดียวแขนแขน จับคู่ได้พี่น้องเด้อ51 55 57นะครับ 52 58 56 6หางพี่น้อง ชัดเจนพี่น้อง ล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ ครับวันที่ 16 ธันวาคม 2568 รัฐบาลไทยพ่อเซียนอุดร ล่างวิ่ง 5 ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 51 55 57 52 58 56แต่ว่าบ่เน้นได้พี่น้องพอเพิ่นบ่ได้เน้นให้ นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวเด็กชอบตัวเด็กก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำ52ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่อาจสิมาออกล่างก็ได้นะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพ่อเพิ่นส่งมาให้เนาะ พี่น้อง นี่นะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 วิ่งรูด 5 ตัวเดียวล่างพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับบนได้พี่น้องเด้อนี่ หรือสิบวกบนบวกล่างไว้ก็ได้ ครับ 51 55 57 52 58 56หวยไทย 99% ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เอาลองเด้อพี่น้องเด้อ มักสอบตัวใดกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้อง ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอา5115 5775 5225 5885 5665ไปประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ครับโปรแกรมขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยถือว่างวดนี้เป็นงวดแรก นะครับที่พ่อแต้มเอามาลง ฝากพี่ฝากน้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม